Finny Germany สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะ มาทานปลาเผากับแม่น้องฟีนนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดสับตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องฟีนด้วยนะคะ วันนี้แม่น้องฟีนจะพามาทานปลาเผากับแจ่วแม่น้องฟีนทำเองนะคะ แล้วก็มีผักเมี่ยงแล้วก็ขนมจีนวันนี้มากลางดึกเลยค่ะ ก็มีขนมจีนแล้วก็ผักตามที่มีนะคะ ปลาเผาของแม่น้องฟีนค่ะแม่น้องฟีนเตรียมกินกับแจ่วนะคะ เดี๋ยวแม่น้องฟีนไปจัดการทานกันเลยนะคะ ปลาเผาตัวใหญ่มากเลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มากินปลาเผากับแม่น้องฟีนเนาะค่ะ แม่น้องฟีนก็จะพามาทานปลาเผา วันนี้แม่น้องฟีนทำปลาเผาเองเนาะค่ะ ซื้อมาจากร้านเอเชียแล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ่วแล้วค่ะ มีถั่วมีพริกแล้วก็เผ็ดนะคะ แต่ว่าสีสันน้ำมะขามเปียกด้วยค่ะแล้วก็ปลาเผาแบบแซ่บๆตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ ค่ะให้ดูปลาเผาก่อนเนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มออกนะคะ ปลาเผาแม่น้องฟีนตัวเบอร์เริ่มเลยค่ะเนี่ยค่ะ ปลานิลเผานะคะซื้อจากร้านเอเชียก็ตัวประมาณละ ซื้อมา8 ออโรนะคะตัวใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยค่ะ8 ออโรเราก็มาเผากับไอ้ที่เผาที่บ้านมันมีเครื่องเผาไฟฟ้านะคะ ค่ะ แล้วก็แม่น้องฟีนก็มีกับแกล้มเนาะเป็นทานกับขนมจีนกับผักนะคะ นะผักสดตามธรรมชาติของเราพอที่มีนะคะพอดีหิวแล้วก็แกล้มกับขนมจีนเมี่ยงปลาเผาขนมจีนนะคะ ค่ะขนมจีนแล้วก็ผัก ปาปริก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาค่ะแม่น้องฟีนก็จะทานเลยเนาะค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ น้องฟีนก็จะทานปลาเผาแบบว่า นะ อร่อยค่ะเราเผาใส่เกลือด้วยนะคะ แม่น้องฟีนเผาใส่เกลือแซ่บค่ะ น้ำจิ้มก็ใช้มือเลยนะคะมือล้างสะอาดแล้วค่ะ เราก็เอาเมี่ยงมาเนาะ คือเส้นขนมจีนแล้วก็ผัก มาแก้มหน่อยแล้วก็ ใส่น้ำจิ้มแจ่วของเราไปแจ่วของเราเนี่ย ใส่ปลาร้าใส่น้ำมะขามเปียกด้วยเนาะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงด้วยว้าย ร้อนค่ะพี่น้องค่ะร้อนร้อนร้อนจริงๆเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆ อร่อย อร่อยชื่นใจ ว้าว น้ำจิ้มอร่อยมากเลยค่ะ น้ำจิ้มรับรองโคตรแซ่บเลยค่ะ สูตรแม่น้องควีนค่ะ โคตรแซ่บเลยค่ะพี่น้อง ผักกาดขาวก็กรอบๆอ่อนๆนะคะ ทั้งมือทั้งช้อนค่ะ เผื่อว่าน้ำจิ้มเหลือเราจะได้ไม่เก็บไว้ได้อีกนะคะ เพราะปลาตัวนึงเราคงจะทานไม่หมดนะคะ ปลาตัวนึงเราคงไม่ทานไม่หมด แล้วก็ใส่ขนมจีนไปด้วยเนาะ แล้วก็บิด แล้วก็เอาปลาตามที่เนื้อปลา อุ้ยหวานนะคะ เป็นปลาแช่แข็งมาจากไทยนะคะ แต่ว่าพอมาเผาแล้วมันก็หวานค่ะ เนื้อปลาค่ะ ใส่เนื้อปลาไป โอ้ยร้อนๆเลยค่ะ รับรองแซ่บจริงๆค่ะ น้ำจิ้มแจ่วสูตรแม่น้องควีนอร่อยจริงๆนะ ค่ะ ปลาตัวใหญ่มาก เน้นๆเนื้อเลยค่ะ ถึงจะแช่แข็งมาแต่ว่ามันก็อร่อย แล้วก็ เราอยากกินอะไรต้องทำกินเองอะค่ะ ดูค่ะ ปลานิลนะคะ ก็แม่น้องฟรีนก็ขอทานก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องฟรีนด้วยนะคะ เผื่อทำคลิปต่อไป ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแม่น้องฟรีนจะไปหานะคะ สวัสดีค่ะ